คู่นี้ไม่ใช่เป็นการชิงที่หนึ่งนะครับ แต่เป็นการชิงเราจะมาดูว่าระหว่างสองทีมนี้นะฮะใครจะเป็นทีมนะครับทุเรศทุรังอสังหาริมทรัพย์กว่ากัน
แม่มันสิจมอีกแล้วแม่
โทรศัพท์เหรอครับ
แม่มันสิจมอีกแล้ว
โอ้ยแม่เอ้ย อาเครื่องดนตรีของเราถ้าพร้อมแล้วนะครับมิกเสียงได้เลย
บ่ฮอดดอกฟังกูว่ามื้อนี้บ่ฮอด
โอ้เดี๋ยวโอ้ยกินสร้างก็กินสร้างแล้วเนาะ สวัสดีครับ ฮะฮะ
มันพายแค่ว่าเป็นนะมันสิพายมันบ่เคยพาย
เดี๋ยวนะครับ
พายมันจะใส่ เนาะบัดนี้บ่ไปฮอดดอก
ท่านรองประสิทธิ์มาภาคช่วยหน่อยได้ไหม
ตายตามฟังอีกแล้วบัดนี้เขาฟังอีกแล้วเขาฟังอีกแล้ว
อ้าวกลับมาแล้วอีกแล้วครับทีนี้
เขาฟังอีกแล้ว
ไปเอามาเลยเนี่ย ไอ้เอ้ยไอ้
ชนะแล้ว
มึงมาบอกผัวมึงดูไทย
แม่สิลมอีกแล้วแม่
บอกนิดนึง บักนี่ครับบักคนที่สองนับจากหัวได้แล้วรีบไป มันเป็นลูกเขยบ้านดอนดู
ลมอีกแล้ว ลมอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ย พี่น้องครับ ขอเสียงให้กับคณะสุภาพบุรุษจากสมเฟยหมู่แปดด้วย ส่งทีมเป็นคนแรก จับรางวัลมาเป็นคนแรก มาเถียงเอาเสือเป็นคนแรกตกรอบเป็นคนแรกมาฝากเลย